ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ของกลุ่มศิลปะวันนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะคะ ดิฉันนางสาวเพชรมณีสังกรณี
ผมนายเกริกชัยทองเมือง
ผมนายกิติพลชัยครับ
ผมนายสองเมืองใจสว่างครับ
ค่ะมีทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราได้ปรึกษาหารือกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าให้กลับไปย้อนดูปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน ว่าเกิดปัญหาในการจัดกิจกรรมเรื่องใดมากที่สุด หน่วยการเรียนรู้ใดมากที่สุด แล้วก็มาเสนอปัญหาร่วมกันนะคะ ในส่วนของคุณครูเพชรมณีนะคะ ก็เรื่องแรกเลยจะเป็นของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ จะเป็นเรื่องของการแสดงและการปฏิบัติท่ารำแม่บทเล็ก ซึ่งเป็นท่ารำแม่บทที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะยากสำหรับเด็กที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ ในส่วนปัญหาที่พบนะคะ ก็คือนักเรียนไม่เคยปฏิบัติท่ารำแม่บท และก็จัดระเบียบร่างกายยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานักเรียนก็มีแค่ปฏิบัติท่ารำวงทั่วไปรำวงพื้นบ้านรำวงมาตรฐาน ซึ่งมีความยากง่ายแตกต่างกันจากการรำแม่บท ตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่เด็กยังขาดความเข้าใจในการจัดระเบียบร่างกายนะคะ ตรงนี้เป็นปัญหาของครูเพชรมณีค่ะ เชิญครู
ผม กิติพลชัยนะครับ เรื่องการปฏิบัติขลุ่ยเบื้องต้นนะครับ ปัญหานะครับ เด็กนักเรียนนะครับขาดทักษะในการปฏิบัติขลุ่ยนะครับเป็นหลัก แล้วก็เรื่องของการแยกส่วนประสาทนะครับ หรือการขาดการฝึกซ้อมนะครับ เป็นหลัก
ในรายวิชาที่สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยานะครับปรากฏว่านักเรียน 5/1 ขาดทักษะการฟังและการปฏิบัติออกเสียงที่ถูกวิธีนะครับ ฟังแล้วเปล่งเสียงไม่ถูกต้อง เปล่งเสียงผิดคีย์ แล้วก็เกิดการร้องและออกเสียงผิดคีย์เกิดการเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องหาวิธีแก้ไขครับ เชิญคุณครูท่านต่อไป
ครับสำหรับของผมนะครับของนักเรียนชั้นม.3/5 นะครับรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ นักเรียนขาดทักษะการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะนะครับ เพราะว่ายังไม่ทราบเรื่องของทัศนธาตุครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวงรอบที่ 1 ของการเสนอปัญหาประเด็นปัญหาของ PLC วงรอบที่ 1 ของกลุ่มศิลปะนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามที่พบเจอปัญหาของแต่ละชั้นเรียนนะคะ ก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปค่ะ